ครูหาคำตอบให้หนูได้แหละ คืออย่างนี้ลูก คือมันเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ นี่ รูทลบ16กับรูทลบ25ครูจะบอกว่าตัวเนี้ย มันไม่ใช่ทั้งจำนวนตรรกยะ และจำนวนอตรรกยะ เพราะอะไร เพราะอ่ะ ครูจะพาขึ้นไปดู flowchart พาขึ้นไปดู flowchart อันนี้ก่อน นี่ หนูเห็นแค่จำนวนจริง แล้วก็แยกมาเป็นตรรกยะอตรรกยะถูกไหม แต่ทีเนี้ยมันมีตัวที่ใหญ่กว่านั้น ตัวที่ใหญ่กว่านั้นคืออะไร คืออ่ะอันนี้หนูไม่ต้องจำก็ได้นะ ฟังเอาจอยๆ ตัวที่ใหญ่กว่าตัวจำนวนจริงเนี่ยคือจำนวนเชิงซ้อน ซึ่งหนูจะได้เรียนตอนมปลาย คาดว่าน่าจะม.4 ไม่ก็ม.5 โดยที่จำนวนเชิงซ้อนเนี่ยแยกออกมาเป็น 2 ตัวคือ 1จำนวนจริง แล้วก็แตกออกมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดส่วนอีกตัวคืออะไร คือจำนวนจินตภาพ เออจำนวนอะไรจินตภาพ ต้องจินตนาการเอาหรือเปล่า จำนวนจินตภาพมันก็จะเกี่ยวกับพวก หนู ถ้าหนูเรียนไปหนูจะได้เห็นแบบว่าสัญลักษณ์ i แบบ i แบบเนี้ย เออ อันนี้นะลูกคือจำนวนจินตภาพ i ตัวนี้คืออะไร i ตัวเนี้ยคือรูทลบหนึ่งที่เราหาไม่ได้เนี่ยแหละลูก ที่เราบอกว่าจำนวนจริง ผลลัพธ์ของมันไม่ใช่จำนวนจริง ไม่มีจำนวนจริงตัวใดที่ได้ตัวนี้ เพราะตัวที่ยกกำลังสองได้ตัวนี้คือจำนวนจินตภาพ เออ i ยกกำลังสองเท่ากับลบหนึ่ง i เนี่ยแหละลูกคือจำนวนจินตภาพ ซึ่งหนูอาจจะยังไม่ต้องเข้าใจตอนนี้ก็ได้ หนูฟังเอาจอยๆ i ตัวนี้คือจำนวนจินตภาพ ทีนี้หนูกลับไปดู รูทลบ16กับรูทลบ25รูทลบ16คืออะไร รูทลบ16เท่ากับ4รูทลบหนึ่งนั่นแปลว่าอะไร หนูเมื่อกี้ครูบอกว่าอะไรลูก i ยกกำลังสองเท่ากับลบหนึ่งแสดงว่ารูทลบหนึ่งก็จะเท่ากับ i ตัวนี้ก็จะเท่ากับ 4i หนูเห็นไหมว่าผลลัพธ์มันคือ 4i ซึ่ง i เป็นจำนวนจินตภาพ มันเลยไม่อยู่ในเซตของจำนวนจริงลูก แค่นั้นแหละ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเท่ากับ 4i ตัวนี้ก็เท่ากับ 5i มันเลยเป็นจำนวนเชิงซ้อน เอ้ย เป็นจำนวนจินตภาพ ไม่ใช่จำนวนจริง แค่นั้นเลยลูก ง่ายๆ